สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามเช้าๆคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศรอบๆฮ้านเฮา ท้องฟ้ากำลังสิเปลี่ยนสีพี่น้อง ธรรมชาติยามเช้าๆพี่น้อง นี่ ท้องฟ้ากำลังสิเปลี่ยนสี แดดกำลังสิขึ้น ตะเว็นกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย เขยหล่าก็ลุกมาเปิดฮ้านแล้วพี่น้อง ฮ้านเปิดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง มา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  ยามเช้าๆ มาเจอกันได้พี่น้องเอ้ย ฮ้านเฮาเปิดแล้ว เปิดฮ้านแล้ว เปิดฮ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาหามาซื้อมาจับจ่ายใช้สอยกันได้เนาะ ยามเช้าๆอากาศดีขนาดพี่น้อง เย็นสบายเลย เปิดฮ้านรอรับลูกค้า เปิดฮ้านต้อนรับลูกค้า มาเด้อ มาเด้อ หลังจากนึ่งข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวล้างถ้วย กวาดฮ้านถูฮ้านแล้ว ก็เปิดฮ้านต้อนรับลูกค้าบัดนี้ ของพร้อม พ่อค้าแม่ค้าพร้อม ลูกค้าพร้อมแล้วบ่ มาเด้อคันพร้อม คันบ่พร้อมก็มาได้คือเก่าพี่น้อง สินค้าเฮาก็มีหลากหลาย ให้เลือกซื้อเลือกหากันได้ แต่ละมื้อก็ได้ขายเรื่อยๆพี่น้อง มื้อวานนี้ก็ เขาก็เอาเสามาส่งพี่น้อง สิเฮ็ดรั้ว เฮ็ดรั้วปลูกผัก ใส่เสาปูนเลย นี่พี่น้องผู้มีอยู่ผู้พร้อมแล้วก็ลังไปอีก ลังขี้เหงื่อไปอีก เต็มเลย แปดสิบ แปดสิบหรือว่าร้อยหลักนี่แหละเนาะ โครงการใหม่พี่น้อง สิปลูกผัก ปลูกมะม่วง ปลูกหมากกล้วย ปลูกอิหยังหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ใส่เสาดินเลย เสาปูนเลย แล้วก็สิใส่ตะนางเหล็ก อ้อมซั่นแล้วโอ้ย แบ้เข้าไปกินหมด แบ้งัว บรรยากาศยามเช้าๆดีขนาดพี่น้อง บรรยากาศดีคัก เย็นสบายเลย ความเช้าพี่น้องเอ้ยนี่ โซลาร์เซลล์ยังบ่ดับเลย ยังเช้าแฮง โซลาร์เซลล์ยังหุ่งอยู่ ท่าลูกค้าอยู่พี่น้อง ลูกค้าพร้อมแล้วบ่มาเด้อมาเด้อ เราเปิดหกโมงทุกทุกมื้อเนาะ หกโมงเช้าแม่นเปิดทุกมื้อ เวลาเปิดเราคือหกโมงเช้า ຮ້ານໃໝ່ ຮ້ານໃໝ່ ฝากมาอุดหนุนแหน่พ่อแม่พี่น้อง มาเจอกันได้พ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันได้เนาะ ที่ฮ้านบัลลังก์สีเขียว มาเจอกันได้ มาซื้อมาหามาเบิ่งมาหยังกันได้พี่น้อง สินค้าก็หลายอย่าง น้ำหมอกแฮงพี่น้องเอ้ย ยามเช้านี่ เย็นเย็น ทางพ่อแม่พี่น้องก็เป็นคือกันบ่เนาะ เย็นหนาวเลย ขนาดว่าต้นไม้นะบ่ตีงเลยเบิ่งนี่นะ ต้นไม้เฮาบ่ตีง แต่ว่าหนาวหนาว น้ำหมอกลงอีหลีหลอ อยากคือฝนอยากตก ขี้เมฆหลาย คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องเขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี